เย็นนี้แกงเห็ดห้านะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าเห็ดตับเต่านะครับภาษาไทย มีประโยชน์มากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปนะครับ อันนี้ มือมันข้างอยู่ นะครับ แม่ล้าง น้ามาให้นะครับ
เห็ดตับเต่ามีประโยชน์มากมายทางด้านอาหารและสุขภาพ รวมถึง สรรพคุณทางยาที่ใช้บำรุงหัวใจ ตับ ปอด และช่วยกระจายโลหิต เห็ดตับเต่าสามารถช่วยลดอาการปวดหลัง ปวดข้อ และช่วยให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้น นอกจากนี้ ยังมีประโยชน์ในการลดความดันโลหิตสูง และช่วยในการควบคุมน้ำหนักอีกด้วยครับ